ความรู้สึกของนางเอกสาวเรื่องราวดีๆแพนเค้กเขมนิจครับ หลังจากต้องเผชิญหน้ากับอดีตคนรักอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ครับ กำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลเลยแหละครับสำหรับประเด็นที่นางเอกเรื่องราวดีๆแพนเค้กเขมนิจเผชิญหน้ากับคนเคยรักเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ขึ้นไปรับรางวัลนักแสดงชายแห่งปี บนเวทีประกาศรางวัล NineEntertain Award สองพันสิบหก เมื่อวันก่อน แถมยังมีการจับสังเกตอากัปกิริยาของสาวแพน ขณะที่หนุ่มเวียร์กำลังกล่าวคำขอบคุณที่ได้รับรางวัลอีกด้วยครับ งานนี้สาวแพนเค้กบอกว่าไม่ทราบมาก่อนว่าหนุ่มเวียร์จะมาร่วมงานและได้รับรางวัลด้วยครับ ซึ่งเธอก็ไม่ได้มีการพูดคุยส่วนตัว มีเพียงพูดแสดงความยินดีบนเวทีในฐานะพิธีกรเท่านั้นครับ
ได้เห็นจากในภาพที่แคปมากกว่า คิดว่าคงเป็นจังหวะที่ ที่ พี่เวียร์พูดแล้วเราก็แล้วแฟนๆก็คงแบบกรี๊ดอะไรเงี้ยเราก็เลยหันไปมองข้างบนอะไรเงี้ยมั้งคะก็เพราะว่าแฟนๆเขาอยู่ข้างบนกันเนาะถือป้ายไฟอะไรเงี้ยเราก็เลยหันไปมองข้างบน แล้วก็เขาฟังอยู่คงคงเป็น moment นั้นมากกว่าเลยเราก็ on duty เนาะเราก็แบบว่ากำลังดูสคริปต์ตัวเราด้วย แล้วก็เออฟังด้วยอันไหนที่เราได้ฟังก็ก็อาจจะได้เห็นภาพที่มองหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
หลายคนก็ชื่นชมเธอในความเป็นมืออาชีพในการทำหน้าที่พิธีกรของงาน Nine Award ของเรานะครับ